ลิเกไทยไชยา ขอประเดิม ศาสตร์ศิลป์ส่งเสริมไม่เสื่อม หาย วัฒนธรรม เรื่องล้ำงามวิไล คู่แผ่นดินไทยแต่เดิม มา เมื่อลิเกเฮฮาพาออกแขก ต้องสอดแทรกไรรำทำฟ้อน ท่า ชมระบำขุนไกรปราบกุมภา ย้อนเวลาก่อนการ ตำนาน ไทย
พบกับพระเอกชัยชาญศิลปะชัยครับ ช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมระบำขุนไกรปราบกุมภา
โดมมันเป็นแสน เป็นของมอประหารนะมีโดมหมด นี่ ของเราใช้โดม
เร็วๆไปดูกันเร็ว
เฮ้ยเสียงอะไรกันวะเฮ้ยไปดูดิ โอ้โห ดูเร็วเร็วอะไรกันเนี่ย
ขุนไกรสู้นะพี่ขุนไกรพี่ขุนไกรสู้มันนะ
มีคนมาสู้จระเข้เว้ยเฮ้ย
ฆ่ามันให้ได้พี่ขุนไกร
เอาแล้ววะงานนี้มีตายกันบ้างละมึง
พี่ขุนไกรฆ่าจระเข้มันให้ตายเลย
เอาเลยเอาวะงานใครดีใครอยู่วางไอ้เข้กับคน
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
ขุนไกรสู้ๆขุนไกรสู้ๆ
เดี๋ยว มีใครตายกันบ้างละ
ฆ่ามัน
เอาแล้วโอเคลุกแล้วเฮ้ย
เมื่อนั้นคุณไกลใจจดจ่อ ไม่ถดถอยย่อท้อสู้เต็ม ที่ แต่อีเค เล่กล มนกุมพี มันเปลี่ยนไม้ ย้ายไปที่ ลูกเมีย แทน เมียและลูกขุนไกลถูกรายล้อม ขุนไกลก็ไม่ยอมเพราะห่วง แหน พะวงหน้าห่วงหลังจึงเสียแดน ถูกกัดแขนกัดขา ชีวาน วาย
โอ้ยพี่ขุนไกรพี่ขุนไกรตาย หนีกันดีกว่าหนี
ไกรทอง บัดนี้พ่อขุนไกลของเจ้า ถูกคมเขี้ยวจระเข้ ปลิดชีวิตแล้วลูก
น่ารักจังเลยดิ
ไกรทอง ฟังคำแม่นะลูก บัดนี้ มันเหลือแค่เจ้าแล้ว แม่คงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ แม่จะตายตามพ่อจะไป
ไอ้ปุ้ยที่ทำงานที่อำเภอดูฝนตกมา
พี่จะตายไม่ได้นะ
ฉันจะอยู่ยังไง
นี่ดีจังเลยไม่มี
ถ้าพี่ตายอ่ะ
เปิดไปแล้ว
แล้วไก่ทองมันจะอยู่ยังไงเหรอพี่
เดี๋ยวพี่ต้องวิ่งปู๊ดเลย
ข้าไกรทองขอสาบานว่า
แกตรงข้างๆช้างที่มามอไซค์
จะแก้แค้นแทนพ่อ
สบาย
ให้จงได้
พี่ไม่เคยมารยา
โอ้ ไกลทองลูกแม่ แม่ก็ให้สัตย์สาบานเช่นกัน ข้าขอสาบาน ต่อพระแม่คงคา ทั้งฟ้าและดิน ข้าจะเลี้ยงดูไกรทองให้เติบใหญ่เกรียงไกล เป็นหมอปราบจระเข้ที่เก่งที่สุด แล้วไปฆ่าพวกจระเข้ ฆ่าพวกจระเข้ ฆ่าพวกจระเข้จงได้
ลิเกไม่ธรรมดาไชยา มิตรชัยวันนี้แสดงในท้องเรื่อง กุมภาชาละวัน กำกับการแสดงโดยไชยาและน้องมิตรวิชัย ควบคุมการแสดงโดยพ่อสมศักดิ์ใจกว้าง และดร.วงเดือนคุณแม่แห่งชาติ